สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับช่อง YouTube สมบัติ ดั้มซิ่งครับ มาพบมาพอกันคือเก่านะครับพี่น้องครับอ่าสำบายดีสุขุสุขคนพี่น้อง มื้อนี้เฮาอยู่กับทรัพย์สถิตย์ครับ ลอกให้หน้านะครับลอกให้หน้าเอาดิน ไป ถมทีในวัดนะครับ สันติวนาวาสเฮานี่แหละพี่น้อง นะครับ ที่แรกว่าสิเอาเศร้าเดียวนะครับว่าสิเอายี่สิบยี่สิบเที่ยวนะครับ ดินสต็อกไว้บ่พอแล้วพี่น้องบาทนี่เพิ่นเอาเพิ่มอีกนะครับ อ่าเพิ่นสั่งเพิ่มอีกสิบเที่ยวนะครับเป็นสามสิบเที่ยว วันนี้ อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วพี่น้องเอ้ยจักสิแล้วบ่แล้วนี่ นะครับเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มกันเองนี่ ง่ายมากนี่มองลอกให้หน้านะครับ รถดำแลนเดี๋ยวนี้แลนอยู่คันเดียวครับ เสียเล็กเป็นโชเฟอร์ นะครับรถแมคโคร ส่วนรถดำเป็นผู้เบาอาร์ตนะครับ เสียก้าทั้ง ทีมงานฟ้าระดาทรัพย์นะครับ อ่าล็อกกี้ร้อยเจ็ดห้าว่าสิมาซอยครับ ยังมาท่านเห็นอยู่พี่น้อง อ่าคันเสียก้ามากะ น่าจะแล่นกันสองคันนะครับสำหรับรถดำเฮา ล็อกกี้นะครับของเสียก้า ร้อยเจ็ดห้า ดินสต็อกไว้บ่พอนะครับเลยยับมาเอา อยู่ไฮหน้านะครับไฮหน้าของ ทีมงานทรัพย์สถิตย์นี่แหละพี่น้อง ไป มาเด้อนี่ฝนบางนี่มาแท้ได้เนาะ เอาฝนก็สิมาพี่น้องเอา สิแล้ววะนี่ลอกให้หน้านะ <laughs> ฝน มาแล้ว ดินทรายสวยๆครับดินทรายงามๆเลยพี่น้องนี่ ว่ามัน ซื้อมาแต่เมืองเสียเอามาเทไว้เนาะดินทราย อืม สามสิบห้าเที่ยวครับมื้อนี้ทีมงาน ทรัพย์สถิตจัดให้พี่น้อง รถดำแลนสองคันนะครับ ล็อกกี้ครับ ฮีโน่นะครับ เนี่ยอีซูซุ อ่าคันนี้เป็นสมอนะครับสมอเงิน หนึ่งเจ็ดห้าครับ กับเจ้าคุณปูเมื่อนี้คุณปูรุ่นหาครับ หลังจากที่เขาไปลุยงัดต่อมานะครับ เมื่อนี้มาตักดินครับเมื่อนี้ โอ้ โลมบ่ล่ะ
เอารถขายเลยนี่ สี่สิบแปดราคาต่อรอง
สี่สิบแปดราคาต่อรอง นี่พี่น้องเพิ่นสิขายครับเสียก้าสิขายอยู่ ล็อกกี้ร้อยเจ็ดห้าครับ มาเบิ่งเอาพี่น้อง รถดั้มซิ่งเมืองไพร ฟ้าลัดดาทรัพย์ ใครสนใจติดต่อมาได้ครับ สี่สิบแปดต่อรอง
ไปเอาเครื่องใหญ่กว่าเก่า
ร้อยเจ็ดห้าครับ รอรอพี่น้องรอรอ สนใจติดต่อสมบัติ ดั้มซิ่งได้ครับ ศูนย์หกหนึ่งเก้าห้าศูนย์สองเก้าเจ็ดศูนย์ครับ ล็อกกี้ หนึ่งเจ็ดห้า ทีมงานสังกัดฟ้าลัดดาทรัพย์ครับ สนใจโทรมาเด้อพี่น้อง เครื่องสมครับเครื่องสม หกบีจีเนาะ นี่โอ้ยรอได้พี่น้องคันเป็นผมมีเงินผมก็สิซื้อมือนี้แหละนี่ เอาสนใจโทรมาพี่น้องมาว่ามาคุยกันครับกับเสียก้านี่
เดี๋ยวคลิปหน้าเบิ่งภายในครับ
ได้คลิปหน้าสิรีวิวเครื่องภายใน สนใจก็ทักมาพี่น้อง
อันลงบัตรซอยกันแล้วมันอะไร
มาเด้อพี่น้องกินข้าวครับกินข้าวโอ้ยพุ่นลาบงัวเด้อพี่น้องลาบงัวครับ
ลาบงัวเจียวขมขม
เออ กินข้าวเที่ยงครับพี่น้องกินข้าวเที่ยงก่อนจะข้าวครับ อืม
เอาเอา
อ่ะลุยกันต่อพี่น้องลุยกันต่อ อ่าอย่าลืมเด้อพี่น้องนี่เพิ่นสิขายนี่ เสียก้าสิขายนี่คันนี่ล็อกกี้นี่สนใจทักมาครับ สี่สิบแปดต่อรองครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิรีวิวเครื่องยนต์ อ่าภายในให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ สนใจก็มาเลยครับ อ่ะไปลุยงานต่อครับ อ้าวเลียนลงไปตกลมเพื่อในนอบาทนี่ ทางนั้นเป็นดินเหนียวครับ อ่าอยากมี ความเหนืดความมืนอยู่ เบิดสีดระบาดนี่ ดอกยางหายแล้ว อ้าวคลิปยางหายแล้วครับอ้าวฟรีแล้วบาทนี่ อ้าวเรียบร้อยแล้วครับ อ่ะได้แล้วครับได้แล้วโอ้ อ่ะพี่ล็อกมาถึงแล้วพี่น้องนะครับล็อกกี้ อ่าเสียก้านะครับ ร้อยเจ็ดห้านะครับสำหรับล็อกกี้ ฝาสมนะครับ อ่า หกบีจีครับ อ่านี่เพิ่นสิขายอยู่เด้อพี่น้องสำหรับพี่ล็อกตัวนี้ สนใจก็ทักมาครับ โทรมาหา สมบัติ ดั้มซิ่งได้ครับ อ่าศูนย์หกหนึ่ง เก้าห้าศูนย์สองเก้าเจ็ดศูนย์นะครับ อ่าพี่ล็อก สี่สิบแปดนะครับต่อรองพี่น้อง อ่าเขามาเบิ่งเอาพี่น้อง อ่าบ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันพี่น้องมา อ่ามาเบิ่งกัน นี่ ลอกให้หน้านะครับลอกให้หน้าพี่น้อง ส่วนฝั่งนี้อยาก เละจังน้อยครับอยากเมือนนะครับมันเป็นดินเหนียวพี่น้อง น่าจะลงได้แต่ช่วงดินทรายนะครับทางหันดินทรายพี่น้องดินทราย กันขึ้นมาทางนี้นี่เบิดซิดเลยครับ รถดำเฮาเมือนรวยๆพี่น้อง อ่ะสำหรับลูกลังเฮาก็ยังมีเหลืออยู่เด้อพี่น้อง หากพี่น้องท่านใดสนใจอยากได้ลูกลัง นะครับ ก็ติดต่อมาทางทรัพย์สถิตได้ครับ อ่าหรือว่าเสียเล็กนะครับพี่น้องครับอ่ายังมี รอถ่าพี่ถ่าน้องอยู่อ่าสำหรับลูกลังนะครับหรือสนใจดินกะ ยังมีอยู่พี่น้องดินไส้นะครับ อ่าสนใจก็โทรมาโลดนะครับพี่น้องครับ อ้าวพี่ล้อครับ ร้อยเจ็ดห้านะครับ เสียก้า ฟ้ารัดดาซับ ทีมงานมาแต่ทางเมืองไพร่ดำซิ่งนะครับทางอำเภอเสรภูมิเฮาพุละพี่น้อง อ่าสำหรับเสียก้านะครับ ทักมาเด้อพี่น้องกันสนใจนะครับสำหรับพี่ล็อกตัวนี้ อ่าสี่สิบแปดต่อรองครับ อ่ามาเบิ่งเอาพี่น้อง ในราคาที่ประหยัดนะครับ อ่าพ่อได้ หาอยู่หากินน้ำบานเฮาพี่น้องสำหรับรถดำนะครับ อ่า ผู้บ่มักราคาแพงๆนะครับ อ่ากันซื้อไม่ก็ หลายบาทอยู่พี่น้องเออเจ็ดแสนแปดแสนเก้าแสน โอ้ก็เป็นราคาที่สูงนะครับ อืม อ่าสนใจราคาเบาๆพี่น้องอ่า ราคาเที่ยวซ้ำกันล่ะพี่น้องรถใหม่รถเก่า อ่า แล้วแต่ผู้มักพี่น้องอ่ะขันสนใจก็ทักมาครับหาสมบัติดั้มซิ่งได้ครับ อ่ะไปแล้วพี่น้อง ร้อยเจ็ดห้าครับ ตามมาด้วย ฮีโน่นะครับ ตัวนี้สมอครับ ร้อยเจ็ดห้า สำหรับคลิปนี้ก็อำลาพาจากกันสำนี้สักก่อนพี่น้องนะครับ ขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามา รับชมนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนพี่น้อง สุขๆมันๆคลิปหน้าจังพอกันไหมครับ สวัสดีครับผม